มีเรื่องมาเตือนกันให้เป็นอุทาหรณ์ค่ะเด็กนะชวนกันไปเล่นน้ำนะลูกหกขวบคนหนึ่งสิบขวบคนหนึ่งไปเล่นน้ำที่ฝายแถวๆบ้านนั่นแหละปรากฏว่าก็พลาดแล้วจมน้ำนะคะพ่อแม่มาเห็นศพลูกนี่ทำใจไม่ได้เลยคุณผู้ชมความฝันต่างๆที่วาดเอาไว้ว่าลูกเราเนี่ยจะไปเป็นแบบนั้นแบบนี้เมื่อโตขึ้นมาเขาจะมีอนาคตที่ดีทุกอย่างพังทลายลงไปหมดและครอบครัวนำศพน้องแบบนี้มานะคะเป็นน้องอายุหกขวบแล้วก็มีเด็กหญิงเด็กชายในหกขวบอายุสิบขวบเป็นผู้หญิงมาตั้งบำเพ็ญกุศลกันคู่กันเลยค่ะที่วัดกลางหมู่บ้านที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาเพราะมันเกิดเหตุสลดขึ้นค่ะน้องทั้งสองคนไปเล่นน้ำคลองปลายมาดซึ่งเป็นคลองไหลผ่านกลางหมู่บ้านจมน้ำเสียชีวิตกันทั้งคู่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาทุกคนในครอบครัวเสียใจมาก ผู้ปกครองบอกว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยเขามีศักดิ์เป็นพี่ลูกพี่ลูกน้องกันไปไหนมาไหนเข้าไปด้วยกันตลอดวันเกิดเหตุช่วงเที่ยงเที่ยงกินข้าวเสร็จปุ๊บพากันไปเที่ยวเล่น ทีนี้แม่ของน้องผู้ชายอายุหกขวบเนี่ยต้องคอยดูแลสามีที่ป่วยอยู่ส่วนตาของน้องผู้หญิงอายุสิบขวบก็ต้องไปหาไปจับปลามาเลี้ยงดูครอบครัวที่ผ่านมาย้ำนะคะว่าเด็กทั้งสองเนี่ยคือเขาย้ำกันตลอดอย่าลงไปเล่นน้ำนะลูกอย่านะ วันนั้นช่วงเย็นเอ๊ะหลานเราลูกเราหลานเราทำไมไม่กลับบ้านสักทีออกไปตามหา คือช็อตแรกเนี่ยไปเจอรถจักรยานจอดอยู่ใกล้ๆคลองก่อน ใจไม่ดีแล้วเพราะว่ามีเสื้อผ้ามีรองเท้าถอดเอาไว้ด้วย ทีนี้ก็แบบคือใช่แน่ๆแล้วอ่ะเลยงมค้นหากันนะคะไปเจอจริงๆร่างของน้องสองคนจมอยู่ในน้ำค่ะ
บ้านเพื่อนเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วยเขาก็ไปเล่นอยู่กับเพื่อน
เพราะปกติเขาจะไปเล่นอยู่กับเพื่อนบ้านเพื่อนเขาอยู่ติดคลองมีลูกแค่คนเดียวก็สูญเสีย ก็ยังทำใจไม่ได้ก็เสียใจ อยากฝากผู้ปกครองทุกคนค่ะ ให้ดูแลลูกๆหลานๆให้ดีๆอย่าปล่อยปละละเลยค่ะเดี๋ยวจะมาเสียใจทีหลัง
ยังทำใจไม่ได้เลยค่ะทุกๆคนนะคะกับลูกกับหลานที่ต้องมาจบชีวิตแบบนี้เพราะทุกคนต่างก็วาดฝันเอาไว้วาดหวังเอาไว้ว่าเอาละลูกเราหลานเราเติบโตไปเขาจะมีอนาคตที่ดีสุดท้ายมาจบแบบนี้ก็เลยอยากจะฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกๆท่านทุกๆครอบครัวด้วยนะคะ
บ้านเพื่อนเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ